ขอต้อนรับสู่ช่องเหลืองอ๋อยสปอยหนัง เรื่องราวของสองสาวถูกล่อลวงไปโดนขังล่ามโซ่กลางป่า บำเรอกามให้คนทั้งหมู่บ้าน แต่พวกเธอย้อนรอยกลับมาสางแค้นพวกสารเลวได้อย่างสะใจโรคจิตทั้งหมู่บ้าน ฉากแรกสองสาวนี้เป็นเพื่อนซี้กัน นางคนนี้ชื่อเทคีเอยเคที่ ส่วนนางคนนี้ชื่อว่าสโลน นางทั้งสองมีแผนออกทริปไปท่องเที่ยวด้วยกัน นางทั้งสองจะไปทำงานที่ฟาร์ม Eco Field Organic เพื่อหารายได้พิเศษเก็บเงินไปเที่ยวช็อปที่เมืองหลวงนิวยอร์ก ตัดภาพเช้าวันต่อมาเจสันซึ่งเป็นลุงของเคที่มันรับเธอและเพื่อนไปพักชั่วคราวที่บ้านลุงเจสันก่อน ซึ่งลุงเจสันพักอยู่กับเมียของเขา เคที่และสโลนมันพักที่บ้านลุงชั่วคราวก่อนจะเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น นางทั้งสองมานอนคุยกัน สโลนนึกสนุกเสนอไอเดียให้พวกเธอปลอมชื่อตัวเอง ไม่ต้องใช้ชื่อจริง เมื่อพวกเธอย้ายไปอยู่เมืองใหม่ สโลนขอเปลี่ยนเป็นชื่อเฮเธอร์ ส่วนเคที่ขอใช้ชื่อปลอมว่าลิปลี่ วันต่อมาลุงเจสันขับรถมาส่งเคที่และสโลนที่ขนส่งหมอชิด นางทั้งสองจะต้องต่อรถไปยังฟาร์มที่พวกนางจะไปทำงานหารายได้พิเศษ ก่อนแยกทางกันลุงเจสันในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ด้วยความเป็นห่วงเขาจึงให้เคที่ส่งข้อความคำโค้ดลับมาเพื่อเช็ครายงานความปลอดภัยทุกวัน ข้อความโค้ดลับนั่นก็คือ แอปเปิล เพื่อให้รู้ว่าทั้งสองปลอดภัยดี จากนั้นลุงเจสันก็ได้ขับรถแยกกับเคที่และสโลน ต่อมานางทั้งสองก็มานั่งรอที่ร้านกาแฟก่อน เพราะรถบัสที่จะมารับประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง ต่อมามีหนุ่มสองคนทำท่าทางสนใจพวกเธอและอยากเข้ามาคุยด้วย สุดท้ายทั้งสองหนุ่มก็ได้มานั่งคุยแนะนำตัวกัน ซึ่งทั้งสองนางก็ใช้ชื่อปลอมในการแนะนำตัวกับหนุ่มๆ ส่วนสองหนุ่ม คนนี้เจส อีกคนชื่อลูคัส สองคนนี้เป็นพี่น้องกันและชวนสองสาวติดรถไปด้วยกันพวกเขาจะไปส่งที่ฟาร์มที่พวกเธอจะไปทำงาน ตอนแรกเคที่ก็พยายามปฏิเสธไม่อยากไปด้วย แต่สโลนคะยั้นคะยอจนเคที่ยอมติดรถไปด้วย จากนั้นทั้งสองนางก็ออกจากร้านและติดรถไปกับพวกเจสและลูคัส พอขับมาเรื่อยๆ แต่พวกเจสกับลูคัสขับเลยฟาร์มที่เคที่กับสโลนจะลงจอด ทำให้นางทั้งสองงงว่าทำไมไม่จอด สุดท้ายพวกเขาพาเคที่กับสโลนมาที่บ้านของเจสกับลูคัสก่อน ซึ่งแม่ของเจสและลูคัสเชื้อเชิญทั้งสองสาวเข้าบ้านไปกินอะไรรองท้องก่อน แม่ของเจสกับลูคัสเอาชาและของว่างมาเสิร์ฟทั้งสองสาวและบอกกับพวกเธอให้กินอะไรก่อนเดี๋ยว ค่อยไปส่งที่ฟาร์มของพวกเธอ ขณะเดียวกันลุงของเคที่ก็ส่งข้อความมาเช็คว่าปนทั้งสองปลอดภัยดีหรือไม่ ซึ่งเคที่ก็ส่งข้อความว่าแอปเปิลที่เป็นโค้ดลับไปบอกลุงเพื่อยืนยันว่าพวกเธอปลอดภัยดี จากนั้นทั้งสองนางก็ได้กินพายและดื่มชาอย่างอร็ดอร่อย แต่สักพักหนึ่งทั้งสองเริ่มมีอาการเบลอๆเหมือนโดนวางยา ทั้งสองรู้ตัวเมื่อสาย เคที่กับสโลนพยายามจะวิ่งหนีออกไป แต่อาการของยาสลบออกฤทธิ์ทำให้พวกเธอวิ่งแบบโซซัดโซเซออกไป ส่วนไอ้เจดกับลูคัสมันก็วิ่งตามไปจับเธอทั้งสอง สุดท้ายแล้วไอ้เจดแม่เย็ดกับไอ้เฮียลูคัสก็แบกเคที่และสโลนที่สลบหลับไหลกลับเข้ามาในบ้านได้สำเร็จ ตัดภาพต่อมาสภาพเคที่และสโลนตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองโดนล่ามโซ่และถอดเสื้อผ้าออกหมดมาขังติดกับตู้คอนเทนเนอร์กลางป่า ต่อมาไอ้เจดมันก็โผล่มาบอกพวกนางว่าที่นี่มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้พวกเธอ เสื้อผ้า ห้องน้ำห้องท่า และที่พักให้อยู่ฟรี ต่อมาคนชื่อบริสซึ่งเป็นหัวหน้าของไอ้พวกเจฟและลูคัสมาค้นยึดมือถือเคที่เอาไว้ พอค้นมือถือทำให้บริสรู้ว่าเคที่และสโลนโกหกเรื่องชื่อปลอม และยังรู้อีกว่าทั้งสองต้องรายงานส่งข้อความลับเพื่อแจ้งให้ลุงตัวเองรู้สถานะว่ายังปลอดภัยดีอยู่หรือไม่ ซึ่งบริสบังคับให้เคที่ส่งข้อความลับคำว่าแอปเปิลไปให้ลุงตัวเองทราบว่ายังปลอดภัยดีอยู่ ทั้งสองสาวถูกบังคับให้ล้างตัวอาบน้ำ ทันใดนั้นก็มีนายอำเภอโผล่มาช่วยเคที่และสโลน แต่แม่งเอ้ยนายอำเภอมันเล่นมุกแท้ที่จริงแล้วมันเป็นพวกเดียวกันกับไอ้พวกสารเลวพวกนี้ ทำให้เคที่และสโลนดีใจเก้อ แท้ที่จริงไอ้นายอำเภอเฮียมันจะมาใช้บริการทางเพศ โดยที่มันเลือกเคที่ในการบำเรอกามของมัน แล้วก็กินเวลาไปหลายชั่วโมง ไอ้นายอำเภอสารเลวมันก็ออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ตัวเบาสบายตัวออกมาตัดภาพมาที่เคที่เธอโดนข่มขืนสำเร็จความใคร่กามของไอ้เฮียสัตว์นรกในที่สุด ซึ่งสโลนก็เข้ามาปลอบเคที่ที่ตัวสั่นกระเส่ากลัวอย่างน่าสงสาร ตัดภาพมาที่ลุงเจสันลุงของเคที่รู้สึกเอะใจกับข้อความที่เคที่ส่งมามันแปลก และเป็นกังวลว่าไม่ใช่เรื่องปกติ ตัดภาพมาที่ในป่าตอนนี้มีลูกค้าอีกรายมาซื้อบริการทางเพศ ซึ่งไอ้เจสกับลูคัสมันจับผู้หญิงมาทำซ่องกลางป่าเพื่อขายให้คนในหมู่บ้านนั่นเอง ไอ้เฮียคนนี้วันนี้มันเลือกสโลนในการบำเรอกามของมัน จากนั้นพอมันเข้าไปในห้องกับสโลนมันก็เอาไฟบุหรี่จี้ใส่สโลน ไอ้นี่มันซาดิสวิตฐานสโลนร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะสำเร็จความใคร่กับเธอ ตัดภาพมาที่ลุงเจสันได้โทรไปเช็คถามที่ฟาร์มที่เคที่กับสโลนนั้นไปทำงาน แต่ที่ฟาร์มบอกว่าพวกเธอยังไม่ได้เข้ามาทำงานเลย ทำให้ผิดปกติ ลุงเจสันจึงรีบออกไปตามหาทั้งสอง ตัดภาพมาที่ซ่องกลางป่า ตอนนี้สโลนกำลังโดนเอาผ้าคลุมหัว และมีลูกค้าอีกรายกำลังจะมาใช้บริการทางเพศกับเธอ ซึ่งลูกค้ารายนี้ใส่หัวหมูมาเพื่อปิดบังไม่ให้ใครรู้ แล้วมันก็ได้เข้าไปข่มขืนสำเร็จความใคร่สโลนหลังจากเสร็จกิจกรรมของไอ้ชั่ว เคที่ก็พยายามเข้าไปปลอบสโลน ซึ่งสภาพจิตใจเธอย่ำแย่มาก ตัดภาพต่อมาตอนนี้ลุงเจสันได้มาตามสืบหาเคที่และสโลน ลุงเจสันได้เข้าไปสอบถามนายอำเภอชั่วที่สถานีของมัน และลุงเจสันก็ได้แนะนำตัวไปว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และเขารู้สึกผิดสังเกตว่าเคที่ไม่ได้ส่งโค้ดลับใหม่มาให้อัปเดต จึงทำให้รู้ว่าเคที่และสโลนอาจจะตกอยู่ในอันตราย ตัดภาพมาที่ซ่องกลางป่าของพวกมัน ตอนนี้ไอ้บริตมันได้รับแจ้งจากนายอำเภอเรื่อง เอฟ บี ไอ มาตามหาเคที่และสโลนแล้ว ซึ่งตอนที่บริตบังคับให้เคที่ส่งข้อความโค้ดลับนั้นเคที่ไม่ได้ส่งข้อความว่า Apple แต่อย่างใด แต่เคที่เปลี่ยนส่งเป็นข้อความอื่นแทนจริง ทำให้ลุงเจสันรู้ว่าพวกเธอตกอยู่ในอันตรายนั่นเอง และบริตก็เรียกไอ้เจสไปคุยว่าต้องฆ่าเคที่และสโลนเอาไปทิ้งซะ เพราะพวกมันไม่อยากให้พวก เอฟ บี ไอ มาป้วนเปี้ยนแถวนี้ จะมีปัญหากับธุรกิจค้ากามของพวกมันได้ ซึ่งเคที่ก็ได้แอบฟังพวกมันคุยกันอยู่ ตัดภาพมาที่ลุงเจสันมาตามสื่อแกะรอยที่ร้านกาแฟที่เคที่กับสโลนเคยมา ซึ่งเมื่อเอารูปให้บาริต้าดูเขาก็จำได้ว่ามีชายสองคนพาเคที่กับสโลนขึ้นรถไป ตัดภาพต่อมาที่เคที่กับสโลนนั่งรอความตายด้วยความสิ้นหวัง ก่อนที่พวกเธอจะถูกฆ่านั้น ไอ้เจสกับลูคัสมันให้ไอ้ชายซาดิสเฝ้าทั้งสองไว้ก่อน ซึ่งไอ้เจสกับลูคัสจะออกไปเตรียมของก่อน พอเคที่ได้อยู่กับไอ้ซาดิสเพียงลำพังนางก็ออกอุบายทำท่ายั่วยวนก่อนที่จะกัดคอดึงเนื้อหลุดออกมาจนเลือดสาด จากนั้นทั้งสองก็ปลดกุญแจโซ่ออกได้สำเร็จ ต่อมาไอ้นายอำเภอชั่วมันก็มาดูว่าพวกของมันฆ่าทำลายหลักฐานหมดหรือยัง แต่ทันใดนั้นพอไอ้นายอำเภอลงมาจากรถ เคที่และสโลนฉวยโอกาสขโมยรถของนายอำเภอขับหนีไปได้สำเร็จ แต่สิ่งที่พวกเธอทำนั้น มันไม่ใช่การหนีไปเพื่อขอความช่วยเหลือ เคที่และสโลนมุ่งหน้าไปสู่ร้านขายฮาร์ดแวร์ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางเอาเงินที่ไหนไปซื้อของของที่พวกนางซื้อเป็นพวกเครื่องมือช่าง ขวาน ตะปู ลูกเบสบอล ค้อน ซึ่งพวกนางไปมีทักษะการดัดแปลงอาวุธมาจากไหนไม่ทราบได้ จากนั้นพวกนางก็ไปจ่ายตังค์และถามคนเก็บเงินว่ารู้จักไอ้บริษไหม ซึ่งลุงแกก็รู้จักและบอกที่อยู่ไอ้บริษให้กับเคที่และสโลนว่าอยู่ที่ไหน ตัดภาพมาที่ลุงเจสันได้เข้าไปสืบสวนที่บริษัทประกันรถยนต์ในเมือง เพื่อสืบถึงรถสีน้ำเงินที่ ลุงเจสันรู้มาจากบาริต้าที่ร้านกาแฟ เพื่อถามกับบริษัทประกันว่ารถยนต์คันนั้นลงทะเบียนเป็นชื่อของใคร ตัดภาพต่อมาที่บ้านของบริษขณะที่เข้าบ้านมานั้น เคที่และสโลนได้มาดักรออยู่แล้ว พวกนางก็ได้เอาลูกเบสบอลที่เต็มไปด้วยตะปูเหล็กแหลมขว้างไปปักใส่หน้าไอ้บริษเป็นแผลฉกรรจ์ ซึ่งสโลนก็ถือไม้ที่เต็มไปด้วยลวดหนามและตะปูไว้อยู่ จากนั้นก็มัดไอ้บริษขึงกับโต๊ะถังขาอารูดักออกมา ตัดภาพต่อมาตอนนี้ลุงเจสันได้สืบจนตามมาถึงบ้านไอ้บริษแล้วเช่นกัน เคทีพยายามเค้นถามไอ้บริษว่าไอ้เหี้ยที่สวมหน้ากากหมูมันเป็นใคร แต่ไอ้บริษก็ไม่ยอมบอก จากนั้นสโลนเลยเอาไม้ปลายลวดหนามตะปูยัดเข้าไปในตูดแล้วปั่นควงทวารอย่างเมามัน เคที่ก็มาช่วยสโลนควานตูดไอ้บริษอีกแรงให้มันกลวงโบไปเลย คงทรมานน่าดู ต่อมาลุงเจสันก็เข้ามาในบ้านไอ้บริษเห็นสภาพไอ้บริษโดนขึงตูดกลวงโบหมดสภาพอยู่ ไม่น่าจะรอด ซึ่งคล้อยไปนิดเดียว พวกเคที่และสโลนได้ออกไปแล้วนั่นเอง สองสาวมหาโหดขับรถไปตามล่าไอ้พวกสารเลวที่ทำกับพวกเธอต่อ ลุงเจสันกลับมาที่สถานีนายอำเภอชั่วอีกครั้ง เพื่อช่วยหาเบาะแส ขณะเดียวกันลุงเจสันเลยลองโทรหาเคที่ดูว่าติดหรือไม่ ทันใดนั้นเองเสียงมือถือริงโทนของเคที่ก็ดังขึ้นใกล้ๆ โป๊แตกมือถือของเคที่อยู่กับไอ้นายอำเภอชั่วนั่นเอง ทันใดนั้นนายอำเภอมันก็เอาปืนจ่อไปที่ลุงเจสันทันที ตัดภาพมาที่เคที่กับสโลน พวกนางขับรถมาที่โบสถ์ซึ่งสืบได้ว่าไอ้หน้ากากหมูที่ข่มขืนสโลนนั้นมันคือไอ้บาทหลวงชั่วคนนี้นั่นเอง จากนั้นสโลนก็เดินเข้ามาในโบสถ์เผชิญหน้ากับไอ้บาทหลวงวิตถาร ทันใดนั้นเองเคที่เธอก็อ้อมไปดักฟาดกระบาลไอ้บาทหลวงชั่วลงไปกองกับพื้นทันที จากนั้นทั้งสองก็ขับรถออกมา ไม่ได้ขับออกมาธรรมดา คือมัดไอ้บาทหลวงติดท้ายรถลากมาตลอดทาง คือนางสองคนนี่โหดแท้ค่ะ สภาพอีบาทหลวงนี่แผนถอกปอกเปลือกคงแสบเนื้อน่าดู แต่ไม่พอจ้านางไปเอาน้ำมันมาราดใส่แผลซ้ำอีก ลองคิดดูนะคะแผลสดๆ เจอน้ำมันราดเข้าไปเต็มๆ จะแสบขนาดไหน ไม่พอแค่นั้นดูดบุหรี่จุดไฟเผาทั้งเป็นแม่งเลยค่ะ โอ้โหดแท้แม่นางเคที่แอนสโลน แล้วพวกนางก็ขับรถออกไปเลย โหดสัตว์ซะเลยค่ะ ตัดภาพมาที่ลุงเจสันโดนไอ้นายอำเภอจับมัดไว้ แถมไม่พอมันจับเหยื่อกามรายใหม่มาด้วยค่ะ คือกูเริ่มสงสัยแล้วว่าหมู่บ้านเมืองนี้มันเป็นเหี้ยอะไรคะ มีแต่พวกระยำไม่เว้นแม้นายอำเภอ ขณะที่นายอำเภอกำลังมัดสองสาวเหยื่อรายใหม่นั้น เคที่และสโลนคู่มหาประลัยก็ดอดมาด้านหลังแล้วฟาดกระบาลนายอำเภอสลบไปเลย จากนั้นพวกนางก็เอาไอ้นายอำเภอเหี้ยมามัดกับเก้าอี้ แล้วเล่นรัสเชียนรูเล็ตกันสองคน แม่งโหดสัตว์จริงๆ ใส่ลูกปืนลูกโม่แล้วหมุนลูกโม่แบบแรนดอมสุ่มลูกปืนผลักกันเหนี่ยวไกเจาะกระบาลไอ้นายอำเภอ แล้วสุดท้ายจะไปเหลือเหรอคะ กระบาลแยกสิ หัวนายอำเภอระเบิดตายคาที่เลยค่ะอีดอก คือเนื้อเรื่องตอน หลังๆนี่เคที่กับสโลน นางสองคนโหดแบบนรกแตกเลยค่ะ หลังจากนั้นเคที่กับสโลนก็ช่วยเหลือเหยื่อได้สำเร็จแล้วเหยื่อทั้งสองก็ไปช่วยลุงเจสัน ซึ่งลุงเจสันก็พยายามถามว่าใครเป็นคนฆ่านายอำเภอแต่เหยื่อทั้งสองไม่ยอมบอก เพราะเคที่กับสโลนมีบุญคุณกับพวกนางเลยไม่บอกว่าเป็นใคร ตัดภาพต่อมาที่บ้านของอีแม่ของไอ้เจสกับไอ้ลูคัส มันก็ลังดิ่มชายอยู่แล้วจู่ๆก็ล้มสลบลงไป ไม่ใช่ใครที่ไหนเคที่กับสโลนมาแอบย้อนรอยวางยาอีป้าคนนี้นั่นเอง จากนั้นก็เอาแม่ของไอ้เจสกับลูคัสไปมัดที่ห้องใต้ดิน แล้วพวกนางไปจับไอ้เจสมามัดไพ่หลังจากนั้นก็ฟาดหัวลูกชายโชว์แม่มันตายต่อหน้า เคที่นางยังทุบหัวไอ้เจสซ้ำไปอีกที โอ้จะโหดไปไหน คิวต่อไปตามมึงแล้วไอ้ลูคัส คราวนี้พวกนางบังคับให้ไอ้ลูคัสเอาไม้ไปฟาดหัวแม่ตัวเอง โดยที่สโลนถือปืนจ่ออยู่ แต่ลูคัสมันทำแม่ตัวเองไม่ลง ทันใดนั้นเอง สโลนนางก็ยิงแสกหน้าไอ้ลูคัสทันที อีเหี้ยอย่างโหด แล้วนางก็มาจัดฉากศพลูคัสให้ถือปืนทำทีว่าฆ่าตัวตาย คิวต่อมาก็อีแม่ของมัน คราวนี้อีแม่มันก็เสนอเงินให้กับเคที่กับสโลน นางทั้งสองก็มองหน้ากันแล้วหัวเราะ มาถึงจุดนี้แล้วมันไม่ใช่เรื่องเลยแล้วอีแม่เอ้ย จากนั้นเคที่ก็ไปสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าจากนั้น รู้เรื่องเขาว่าอีแม่มึงก็ไม่รอดค่ะอีดอก หนังเรื่องนี้โหดสัสจริงๆค่ะ ผู้กำกับมึงเขียนบทได้โรคจิตสุดๆ พักหลังๆ ฉันมาแนวนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ สงสัยต้องไปพบจิตแพทย์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.